ว่าเสียงเรามันใหญ่เสมอ พรรคมีพรรคเขาก็ยุบได้ มีสถาบันอะไรเขาก็ห้ามได้ องค์กรรัฐก็ออกมาพูดก็ห้ามได้ แต่เขาห้ามประชาชนคนหนึ่งพูดไม่ได้หรอก เขาห้ามเราพูดไม่ได้ แล้วก็อยากให้เชื่อมั่นว่า เราก็คือคนคนหนึ่ง เราคืออันนา เราคือบิ๊ก เราคือพี่ณชนนท์ เราคือทุกคน เราไม่ใช่คนของใคร ก็อยากให้เชื่อมั่นไว้ว่าเสียงของเราเนี่ยมีค่าที่สุด แล้วก็จงออกมาใช้เสียงของเราพูดพูดตรงๆเลยค่ะว่า เราไม่พอใจกับนักการเมืองคนไหน เราไม่พอใจกับใคร เราเชื่อมั่นยังไง เราโปรดทำตามความเชื่อมั่นของตัวเอง ขอบคุณค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
คือ เราจะไม่มีวันแพ้ ถ้าเราไม่ตาย แต่ว่าสถาบันไหนล่ะ ที่อายุยืนนานมากที่สุด สถาบันประชาชนยังไงครับ คุณต้องฆ่ากี่คนเราประชาชนถึงจะหมดนึกออกไหมสถาบันอื่นบางสถาบันเนี่ยเปลี่ยนขั้วอำนาจการเมืองก็หมด ตายก็หมด แต่ประชาชนเนี่ยยังไงก็ไม่มีวันหมด ผมตายคุณก็อยู่ ไอ้บนเวทีตาย ข้างล่างก็อยู่
กูไม่ตายฮะ
<laughs> ข้างล่างเวทีตายในมหาลัยนี้ก็ยังอยู่อันในมหาลัยนี้ตายหมดที่ไหนอยู่อีกครับ อยู่อีกเต็มทั่วประเทศ ดังนั้นไม่ต้องกลัว ถ้าเรายังไปต่อยังไงมันก็ชนะครับ สักวันหนึ่งวันไหนแค่นั้นเองขอบคุณครับ
ฝากทิ้งท้ายได้ไหมครับ
เอาคนละท้าย
ครับก็ คือคือผมคิดว่าในช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่เหมาะที่สุดในการเปลี่ยนไปสู่ประชาธิปไตย ทำไมเพราะว่าปกติแล้วอ่ะถ้าเผด็จการเนี่ยจะถืออำนาจเนี่ยเขามักจะถือด้วยสามวิธี
อืม
วิธีแรกคือการปราบปรามซึ่งเขาก็ทำอยู่เป็นประจำใช่ไหม เขาก็ฟ้องหนึ่งหนึ่งสองเราเขาก็ยิงประชาชนเขาก็หาวิธีอะไรให้เรากลัวอย่างที่สอง คือเขาดึงหาพวกใหม่ๆวันนี้เขาก็สำเร็จแล้วก็คือเขาดึงเพื่อไทยไปได้ อันนี้ขอขอวงเล็บไว้ก่อนว่าถ้าเพื่อไทยจะกลับมาก็กลับมาได้นะแต่วันนี้เอาเป็นว่าเขาสำเร็จในการดึงฝ่ายเราไปได้แล้ว อย่างที่สองคือเขาดึงพวกไปได้แล้ว แต่อย่างที่สามเป็นสิ่งที่เผด็จการไทยทำสำเร็จมาตลอด ตั้งแต่ยุคย้อนกลับไปตั้งแต่แบบหลังสงตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นมาจนถึงช่วงก่อนการรัฐประหาร คือเขา มีความชอบธรรม มากๆอย่างน้อยก็คือเขาชอบธรรมด้วยการอ้างสถาบันกษัตริย์ ซึ่ง ทั้งทั้งอ้างและยอมให้อ้างไหมอันนี้ไม่รู้ไม่ขอตอบเพราะอันตรายแต่เป็นว่าเขาอ้างสถาบันกษัตริย์ทำเรื่องอะไรที่มันเฮงซวยได้อะ อ้างสถาบันกษัตริย์เพื่อไปทำโครงการที่มีคอร์รัปชัน อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะอาจารย์อานนท์ที่เป็น Royalist เขาก็พูดเหมือนกันว่ามีพวกที่ทำแบบนี้จริงๆอ่ะเขาอ้างสถาบันกษัตริย์เพื่อทำรัฐประหาร และเขาอ้างสถาบันกษัตริย์มาฟ้องหนึ่งสองปิดปากเรา ไอ้ทุกวันที่เขาอ้างทุกวันเนี่ยมันยิ่งทำให้คนตาสว่างตาสว่างตาสว่าง ย้อนกลับไปตั้งแต่คนสมัยคนเสื้อแดง มันก็มีใช่ไหมคนมันก็มีปรากฏการณ์ที่คนตาสว่างเยอะขึ้นเรื่อยๆจากแต่ก่อนที่ซาบซึ้งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ซาบซึ้งเหมือนเดิม แล้วไอ้ยุคนี้ที่มัน เขาใช้ต้นทุนอะไปเยอะมากในการเขาอ้างสถาบันกษัตริย์เยอะมากจนมันอ้างแล้วอ่ะมันยิ่งทำให้บ่อนซ้อไปเรื่อยๆเอาง่ายๆอ่ะ วัดวัดว่า คนตื่นรู้ขนาดไหนไปโรงหนังทุกวันนี้มีใครยืนไหมอ่ะ ไปดูดูพรรคก้าวไกลก็ได้อ่ะพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำอ่ะ พรรคก้าวไกลไอ้พรรคที่ถูกข้อหาว่าจะล้มเจ้าว่าแก้ไขมาตราหนึ่งสองได้เสียงสิบสี่ล้านเสียง พรรคเพื่อไทยก็มีพูดไปเปรยบอกว่า แก้ไม่ยกเลิก พรรคนี้ได้สิบล้านเสียงและแต่ก่อนเคยถูกกล่าวหาว่าล้มเจ้า ก็ลองคิดดูว่าเขาหมดความชอบธรรมขนาดไหน และไอ้ขาที่สามเนี่ยที่แต่ก่อนเขาเขาเคยจะอ้างอ่ะมันอ้างไม่ได้แล้วมันเลย มันเลยไม่มีทางเลือกแล้วนะเผด็จการเนี่ยมันจะครองอำนาจได้ยังไงอ่ะไม่มีความชอบธรรมอ่ะมันก็เหลือแค่เนี่ยต้องปราบปราม ถ้างั้นเนี่ยแหละโอกาสของเราอ่ะมาแล้ว แบบเป็นโอกาสที่ดีที่สุดเท่าที่มันเคยจะมีมาแล้วเพราะเขาไม่เคยเสียความชอบธรรมมากมายขนาดนี้ แล้วก็อยากให้เราช่วยกันอ่ะออกมาออกมาชุมนุมหรืออย่างน้อยก็ยังด่าด่าในโซเชียลก็ได้อ่ะมันก็คอยช่วยกันปลุกกระแสปลุกกระแสไปเรื่อยๆทุกคนครับออกมาสู้กันนะครับ ขอบคุณครับ
อืม ต้อง
มีคำถามจากผู้เข้าร่วมงานค่ะ
อืม ไม่ไม่ไม่ใช่คำถามครับครับก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับให้กับอ่าแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านเลยครับขอเชิญครับ
เอาไม่ใช่คำถาม
มีคำถามไหม?